Robot มา <laughs> Robot โอ้ opening list นะครับ นี่ confirm delivery นะครับ thank you late เยี่ยม อืม robot ที่โรงแรม AC Hotel อ้าวอ้าว My-Loh My-Loh บ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคอ่า heading to front desk นะครับ ตาม My-Loh ไปที่ My-Loh ไปไหน ก็ My-Loh เขาเอาผ้ามาให้นะฮะ ตอนนี้เขาก็กลับไป front desk นะ ไปแล้วฮะ My-Loh ให้ผ้ามาแล้ว My-Loh ลงลิฟต์เองด้วยนะครับ น่ารักมากเลย ฉลาดด้วยฮะ ดูสิเขาส่งสัญญาณกันนะฮะเฮ้เขาเรียกลิฟต์อยู่ถ่ายก่อนอ๋อ My-Loh ลงลิฟต์เองนะฮะโอ้โห ไปแล้วครับ